อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์ ผมจะมานำเสนอวิธีการแต่งแต้มพื้นหลังให้สวยงาม โดยมีวิธีการทำดังนี้ครับ กดไฟล์ แล้วก็ New เลือกขนาดตามที่เราต้องการ จากนั้นให้กดโอเค แล้วกดเพิ่ม layer โดยคลิกที่ Create a new layer จากนั้นใช้เครื่องมือ Gradient Tool เลือกลายตามที่เราต้องการ จากนั้นให้เพิ่ม layer โดยกด Create a new layer และใช้เครื่องมือ Brush Tool เลือกลายตามที่เราต้องการ แล้วปรับ Opacity เป็น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ จากนั้นให้แต่งแต้มบนหน้าจอของคุณ จากนั้นให้เราเปิดไฟล์ภาพ แล้วใช้เครื่องมือ Magnetic Lasso Tool ตัดตามส่วนที่เราต้องการ แล้วใช้เครื่องมือ Move Tool ลากไปยัง แบ็กกราวด์ที่เราสร้างไว้ จากนั้นกด คอนโทรล T เพื่อย่อหรือขยายภาพตามที่เราต้องการ เพียงเท่านี้เราก็จะได้การแต่งแต้มพื้นหลังที่สวยๆ ถ้ามีข้อผิดพลาดประการใดก็ขอมาอัพไปณที่นี้ด้วย อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์